สวัสดีครับ พบกับมนุษย์ตะขาบนะครับ ไม่ได้เจอกันกับคลิปหลายวันนะ วันนี้มากับกล่องใหญ่ๆ เห็นแล้วแหละใช่ไหมว่ามันเป็น Adidas นะโดนอะไรกันบ้างครับ 11 11 มาเปิดคัตเตอร์กัน ฮึบฮึบ แล้วนะฮะสุดท้ายก็โดนเพื่อน จัดมาให้จนได้นะครับ เพราะว่าอันนี้อันจริงๆ คือมันเป็น โปรที่โหดร้ายนะฮะของ Adidas นะครับลดแล้วลดอีกลดแล้วลดอีกนะฮะ พ่วงกันสนุกสนานเลยครับ เดี๋ยวดูก่อนอ่ะ จริงๆไม่ต้องแกะสองกล่องก็ได้นะ อ่ะให้ดูเลยว่ามันคืออะไร รองเท้ายอดนิยมที่ป้ายกันเยอะมากนะ Adidas Adizero SL2 ซื้อมาสองคู่ อันนี้ซื้อมาให้ ภรรยาฮะ ลองชั่งดูหน่อยก็ได้ นิดหนึ่ง เดี๋ยวขอลองชั่งนิดหนึ่ง อึ๊บ เบอร์26นะครับ8 US หนัก224กรัม โอเค มาเข้าเรื่องของเราดีกว่า คู่ใหญ่ๆ โอ้โห ใหญ่จริงๆ มันต่างกันมากมายเลยนะฮะ1 2 3 2 7 3 273นึกไม่ออกนึกถึงบอสตัน12เบากว่าบอสตัน12 7กรัม นะครับ พื้นไม่เป็น Continental นะ น่าจะเป็นไม่มีโลโก้ Continental น่าจะเป็นรุ่นเดียวของ Adizero หรือเปล่าอ๋อ RC 5 ก็จะไม่เป็นเหมือนกัน นะ ไม่มีก็เป็นยาง น่าจะเป็นเขาเรียกอะไร blown rubber อะไร แต่หนามากนะครับหนาเหนียว นะ ดูความหนา หนามากอะหนามากจริงๆ เดี๋ยว คนที่ <laughs> เน้นความทนทานน่าจะพอใจ นะ พื้นหนาเท่าไหร่ หนารวม นะครับเอาโซหนารวม 3 จุด เกือบ5นะฮะ 3.5 มิล โดยประมาณนะก็ถือว่าหนา เป็นรองเท้าที่สวยจริงๆเลย อันนี้เป็นสีแรกๆมั้งที่ออกนะผมชอบ Adidas สี ขาวแดงเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว นะลองสังเกตดูดีๆ จะมีสีขาวแดงเยอะ ทรงสวยนะหน้าตาสวยดีเลยทีเดียว นะครับ ตรงนี้เลื่อมๆแวบๆนะไม่ใช่สีดำเป็นสีออกเทาเงินมีเมทัลลิกแอบๆอยู่ ความหนา ด้านหน้า 32นะ ด้านท้าย 39 32 39 7 drop 7นะครับอันนี้เป็นการวัด เชือกธรรมดาเส้นค่อนข้างเล็กนะ รูร้อยเชือกปกติ โฟมเป็นเขาเขียนมาเป็น Lightstrike นะครับไม่ใช่ Lightstrike 2.0 นะก็อันนี้เราไม่แน่ใจเหมือนกันแต่จากที่บีบผมว่าเป็น Lightstrike 2.0 มากกว่านะเพราะว่ามัน เนี่ยดูความนิ่ม เดี๋ยวจิ้มชอให้40นะไม่ได้แข็งมากมาย อ่ะบีบให้ดูกันดีกว่า สู้มือนะครับ เป็น Lightstrike หมดนะไม่ได้เป็น Lightstrike ด้านบนแบบ บอสตัน นะ ดูทั้งสองด้านเลย ตรงนี้จะนุ่มเป็นพิเศษเพราะมันหนานะครับตอนนี้อันนี้เป็นชิ้นบนมันจะบางแล้วมันจะแข็งนิดนึง ช่วงนี้จะแข็งนิด ตรงนี้ก็แข็งนะด้านหน้าเท้าเหมือนเขาจูนมาแข็งกว่า แปลกดี ไลท์คือเขาใส่นี่เขาเขียนว่า Lightstrike Pro Lightstrike Pro เนี่ย เป็นก้อน อยู่ด้านในน่าจะเป็นบริเวณนี้นะครับ บริเวณหน้า ใส่อยู่บริเวณหน้าถึงกลางเท้านะก็คือช่วงที่เราสัมผัสออกแรงกระทืบเต็มที่จะมี ความนุ่มของ Lightstrike Pro ที่มากกว่าแล้วก็ความเด้งที่มากกว่านะ ทำช่องๆเหมือน Prime X เลยแต่จริงๆด้านในก็คือ ด้านในที่เรามองทะลุเข้าไปเนี่ยคือเขาเอาไว้โชว์ Lightstrike Pro นั่นเองนะ Lightstrike Pro อยู่ในช่องนี้นะบริเวณแถวนี้ด้วย ลิ้น ไม่หนามากนะครับกำลังพอดี สวยงามนะแล้วก็ ความหนาอ้าวเมื่อกี้เดี๋ยวขอโทษนะขออภัยด้วยคือ ดึงไอ้นี่ออกไปหมด ดึงยางออกไปหมด ดึงกระดาษออกไปหมดนะฮะ ช่างใหม่ ด้านท้าย อันนี้เอาไว้ดึงน่าจะดึงได้นะแต่ว่าตรงนี้ ไม่มี pull tab แบบรุ่นสูงสูงรอบข้อเท้า บุมานะเหมือนเป็น2ชั้นนะครับคือบุแบบนี้รอบๆแล้วก็มีก้อน แบบรองเท้าซิ่งเห็นไหมฮะ นะมีนวมก้อนเป็นรองเท้าซิ่งแบบรองเท้าซิ่งล็อก ครับดูสวมใส่สบายแล้วแหละ ดูโครงรองเท้านิดนึง heel cup เป็น heel cup ปกติไม่มีแถบพาดแบบนี้นะฮะปัญหาของท่านที่เจอกับพวก Adizero รุ่นสูงๆจะไม่มีกับคู่นี้คือใส่ล็อกอยู่แน่นอนส้นไม่หลุดแน่นอน รองเท้าหน้าค่อนข้างเรียว นะดูเท่าที่ดูเทียบกับบอสตันแล้วบอสตัน หนากว่ากว้างกว่านะ ตรงนี้โบพรุนมองเห็นด้านใน upper ให้ความนุ่มนวล มือนะครับไม่ได้แข็งสากนะผมว่า เนียนกว่าบอสตันนิดๆซะด้วยซ้ำนะเป็นผ้าที่หนากว่านิดนึง ไม่ได้บุด้านในนะครับ เป็น mesh ชั้นเดียว มี gusset ไหมไม่มีนะลิ้นถอดได้ไหมลิ้นติดกาวถอดไม่ได้นะแต่ผมสนแงะขึ้นมาแล้วเป็นโฟมนะครับ หนาประมาณแค่นี้ โฟมสีดำ นะนุ่มนุ่มแน่นนะไม่ย้วยไม่ยวบ เด้งนิดๆมีอะไร อ่ะทีนี้เรามาลองบีบรองเท้ากันดีกว่า ค่อนข้างแน่นนะ บริเวณนี้แน่นแต่เขาบากตรงนี้มาการบากตรงนี้เนี่ยเวลา ลงนิ้วก้อยมันจะยุบได้นะฮะนิดหนึ่งนะครับก็จะนุ่มขึ้น อ่ะ ฮึบ ตรงนี้นุ่ม ดูนะครับที่ตรงที่บากไว้มันยุบหายไปเลยเห็นไหมครับ ตรงกลางแน่นนิดนึง นะแล้วก็ ท้าย ก็ไม่นุ่มจ๋าแต่ไม่ได้แข็งโป๊กนะก็คือผมว่ามีความมั่นคงที่ดีนะครับ ยางเต็มๆแบบนี้ช่วยส่งแรงนะแล้วก็ดามไว้ด้วยนะครับดามรองเท้าไว้ช่วยส่งแรงไปด้านหน้า นะมีความมั่นคงดีเลยทีเดียวบีบแล้วอ่ะไม่ถึงจะผ่ากลางมาเยอะนะแต่ว่า ดูแล้วจะไม่โคลงเคลง ปาดส้นด้านนอก ตามสไตล์ Adidas เห็นไหมฮะ นี่ ส้น ด้านนอกจะลบทิ้งออกไปเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นบริเวณที่ ถูพื้นของคนที่วิ่งทั่วไปคนที่วิ่งไม่ช้าวิ่งไม่เร็วเนี่ย บริเวณนี้จะไถพื้นอยู่แล้วนะ ปัญหาก็คือ 1. รองเท้าถลอก 2 คือพอมันถูพื้นมันก็เสียเวลานะครับ มีความเสียดทานเขาก็เลยปาดทิ้งไปเลย ปาดให้นะ จะได้ไม่ต้องไปถูมันนะ อ่ะชั่งน้ำหนัก ดับไปอีกแล้ว เดี๋ยวขออภัยแป๊บเดียวนะ เดี๋ยวรอเลย 260นะน้ำหนักจริงละทีนี้ไม่มีข้างในแน่นอนละ 260 เบากว่าบอสตัน 20 กรัมนะไม่ใช่ 27 กว่า260 เบาพอสมควรนะครับ260 เนี่ยหนักพอๆกับพวก Adios นะ Adios 8 Adios 6 นะ7 ผมไม่มีไล่เลี่ยกัน 8 กับ 6 เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดอยู่ประมาณ 25 ไปปลายนะหรือ 26 นี่แหละ Adios จะหนักเพราะว่ามี กระดูกบริเวณนี้นะฮะเขาเรียกคล้ายๆแกน torsion นะเป็นพลาสติกอยู่ตรงนี้ ในขณะที่เจ้านี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะเพื่อนบอกว่าลองบิดดูนิดนึง รองเท้า บิดได้พอสมควรนะ flex พอสมควรแต่ไม่ได้ flex มาก คิดว่าจะ flex เยอะกว่านี้นะเห็นเพื่อนว่า flex เหมือนกัน แต่ว่าดูโอเคใช้ได้นะครับ ไม่ได้ขืนเท้ามากแล้วบริเวณด้านนอกเนี่ยลงเท้าแล้วน่าจะ มั่นคงดี เพราะว่ายางหนาแล้วก็เต็มแผ่นแบบนี้นะฮะดึงเท้าลงได้ดี เดี๋ยวไปลองแล้วเดี๋ยวจะมาเล่ากันกับรองเท้าที่คนป้ายยามากที่สุดแห่งปีนะฮะแล้วผมก็โดนจนได้นะครับ ราคาก็โหดร้ายมากเช่นกันจาก 4,500 บาทเหลืออยู่ที่ พัน ครึ่งนิดๆนะฮะกับรองเท้าประมาณนี้ใส่เดินเที่ยวผมว่าก็ไม่ขี้เหร่นะ สวยงามเลยดีทีเดียวนะไม่ต้องระวังมาก แล้วก็มีความทนทานแน่นอนเพราะว่าเป็น EVA แบบนี้ โอเคครับ ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe กด Follow นะทั้งเพจมนุษย์ตะขาบ แล้วก็ ช่อง YouTube ของมนุษย์ตะขาบด้วยครับ สวัสดีครับ